สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามล่า แมงนูน ดูครับพาหนูนำไปก่อนแล้วครับ มาล่าแมงนูนกันครับวันนี้ ดูผลงานต่อไปนะครับ ดูครับ มีไหมครับ โอ้ ตัวแรกครับ โอเค ครับเก็บแมงนูนกันครับ อยู่ต้นหนามครับ ไม้ยาลาบ เก็บไปเรื่อยๆครับสะสม
เริ่มครับกำลังเริ่ม
ครับ เจอแมงนูนอีกแล้วครับ
เก็บครับ
โอ้เยอะเลยครับ เก็บ กินตามยอด ไม้ เขาเรียกต้นอะไรไม้หนาม
ไม่น้ำ
ไม่หลับ
ไม้ยราบ ดูครับ อุ้ยบินตกเลยไม่ใช่ นี่มันก็
บน
ตกแล้ว ดูครับ หาหนูครับ
โอ้
เก็บสนุกเลยครับ
โชด
นี่มันก็
เอาหนังยืดมากัน
เก็บใส่ขวดครับ เพิ่งเก็บนะครับเนี่ยตอนนี้ โอเค หาหนูเอาทุกอย่างเลยครับ เขียดก็เอา
แมงจีนูนก็เอา
<laughs> วันนี้มาหาแมงจีนูนนะครับ
ได้เขียดพร้อม เผลอๆได้กบ
ดูครับ
เป็นล็อกปุ่นปุ่นกับซองอย่างนั้น
พานหนูครับ หากินเอาทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวรอดูผลงาน
ตอนดึก
ขับรถส่องเขียด แต่แมงนูนก็เอา ดูครับ
น่าเพิ่งมา น่าเพิ่งกับซองเกียร
<laughs> ไปเรื่อยๆครับโอ้มีคู่แข่งเหมือนกันครับ
สองสามรอบ
<laughs> คู่แข่งก็มีครับ ได้เยอะครับพี่
โอ้ได้นะขนาดหรอ โอ้ สุดยอดของแท้
ดูครับสุดยอดเลยครับ
อันนี้ของแท้
มาก่อนได้เยอะกว่าครับ <laughs> หมานๆครับพี่
ครับ
ดูครับเพิ่งมาครับ แต่พี่เขามาก่อนได้เยอะกว่านะครับ
ประมาณครึ่งโลอ่ะ
ต้นน่ะ
เก็บกันสนุกเลยครับ
นี่ มานะ
ฮะ
มา
นี่นะ ตรงนี้ ผมหันเนาะ
โหมันอยู่ไกล
โน่มาบ่ เอา นี่ไหน มีไหม
ดูครับผลงาน
เก็บเล็กผสมน้อยครับ เริ่มเยอะละเริ่มเยอะแล้ว
ดูครับ
มันต้องน่าเอาไปเทียบอ่ะ
ได้เยอะเลยครับ ได้เยอะไหม โอเค กับแก้มอย่างดีเลยครับ จับแมงนูนเลยครับ
เออตกแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไร ดูครับ ต้นต่อต้น แมงนูน อีสานเขาเรียกแมงจีนูน หรือว่าพานหนู เอาทุกอย่างเลยครับหากิน เยอะเลยครับ ต้นหนาม ไม้ไมยราบ เยอะเลยครับดูต้นนี้
ต้นนี้ครับบกนะครับ
มาดูต้นนี้ครับ
นี่ครับ ตก
เดี๋ยวว่าหาหนู เก็บอย่างเดียวเลยครับ
นี่หนึ่งตัว ตกแล้ว
ไม่เป็นไร นู่นปลายพุ่นน่ะ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาต้นใหม่ อยู่ไกลแล้ว เก็บใส่ขวดเลยครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ จะ ไปเก็บ ดูตามยอดเลยครับ
รู้เลยอ่ะ
เยอะเลยครับต้นนี้
เดี๋ยวนี่คู่สอง เนี่ย เดี๋ยว นะครับ นี่หรอ
ดูครับ
เอ้ยตก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปหาข้างหน้าใหม่
มีแล้วมั้ง
หล่นหมดแล้วกะ
มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
โอเค
เฮ้ยต้นเฮ้ฮะ
ไป
ไป
เดินไปครับ เดินดูครับพี่น้อง โอ้ย
เยอะเลยครับโอ้โห
นั่นแหละที่มือนะ
นี่ครับ
ดูครับ เยอะเลยครับ
หมดเลย
มีอีกไหม
หมดละ
ต้นนี้หมดแล้วครับเดี๋ยวต้องหาต้นใหม่
หมดละ โอ ดูผมแก้วผมได้บ่นี่ผมแก้วไงบ่
ดูครับ
บินมาแล้ว โอ้ตกนี่เป็นตัว โอ้แม่นแล้วเนาะ
เก็บแล้วปล่อยครับพาหนู โอเคเดี๋ยวไปลุ้นต้นต่อไปครับ ครับพาหนู ขับรถสองเกียร์ ดูครับ ทุกที่ต้องเดิน แต่พาหนู ขับรถสองเกียร์ครับ แมงจีนูนก็เอาครับ
ตาจะใจเนาะ
เจอแล้วครับ <laughs> ไม่เดินครับ แต่ขับรถสองเกียร์ <laughs>
ตัวนึง
ดูครับ เข้าไป ได้เหรอ ดูครับเอาทุกอย่างเลยครับพาหนู
แมงนูนแมงนูน
แมงนูน นะครับ
ได้หน่อยครับ
เดี๋ยวผมไปจับเองเลยครับ
คุบเลย โอ้ยต้องโวย
อย่า ใส่ที่ใส่ถุงเลย
ต้องใส่ ที่จริงผมไม่ต้องตะครุบนะฮะเนี่ย ดูว่าตอนนี้ไม่เอาแมงนูนแล้วครับ ผมจะเอาเขียดแล้วครับ ดูพาหนู ขับรถสองเขียด ดูครับ ตั้งใจมาหาแมงนูนครับ <laughs> พาหนูมาหาเขียดเฉยเลย
นะใส่มาได้ นุดควายอ่ะ
ฮะ
<laughs> ดูครับ
โซโล่หิมะดิ
มาได้ส่งตัวนี่
ได้ไง
มาให้แล้วก็
ได้แมงนูนครับ
นุดควายอ่ะ
แต่พาหนูพาสองเขียดอย่างเดียวเลยครับ
นุดเลือดอ่ะ
ดูครับ โอเค มาเก็บต่อครับ แมงจีนูน ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็จะตกบ้างครับ
เซเว่นมีขายไหมครับ
ไม่มี
ไปดูต้นใหม่ครับนู่น
มาครับพี่น้องมาครับ แก้มยามเย็นครับวันนี้ เป็นยังไงบ้างหาแมงจีนูน เจอแล้วครับ
กับแก้มยามเย็น
เจอแล้วครับ อันนั้นก็กับแก้มนะครับ กับหอยครับนั่นน่ะยอดมัน สุดยอดเลยครับหอยนางรมครับ
มีแมงนูนหน่อย
อุ้ยตรงนี้เยอะเลยครับ
ของเขาดีจริงๆ
เบิร์นซอง โอ้ยเยอะเลยครับ
ของแท้ครับ ไปตกคันชนนะเฮ้ย หายไปนะ
ว่าพาหนูพามาเก็บแมงนูน
แล้วเนาะ
เยอะเลยครับ
นี่แหนมเกินมาเป็นแมงขี้นูนเบ้ย
นี่ครับ ข้างในนู่นอีกครับ โอ้ในนี่เยอะเลย
ดูครับพาหนูได้เก็บเรื่อยๆครับ เยอะเลยครับ นุ่มเอาขวดมา ขวดใส่แมงนูน
จะอยู่ที่หนูไง
นี่ครับในถุงแล้ว
ใจอยู่ที่รถอะ
ในถุงอะ นี่
โอ้
ดูครับ
ยอดครับ
เยอะเลยครับ
เต็มเลยเกือบเต็มแล้วครับ ตกเนี่ย นี่แค่15 นาทีครับ เนี่ยนะ
หาหนูยังหาอยู่
ตกแม่เสียดายมัน
จากมัน
พาละ
ดูว่าพาหนูมาหา
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
นี่
ก่อนนะ เด้งใส่กันในยุ่ง
โอเค
โอเคครับผม เอาละครับเจอแล้วครับหนึ่งตัว
ฮะ ตาพาหนู
เรียบร้อย ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
มันไวเกินนะครับ ไวเกิน ไปครับ ดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ สายฟ้ามันร้องนะครับพี่น้อง ดูข้างบนด้วยนะครับ มันก็ ธรรมดานะครับการทำมาหากินของเรา ดูโอ้แม่งเป็นเส้นเป็นสายเลย โอ้โห ยอด ของก็ดีจริงๆ ตามเส้นทางนะครับตามเส้นทาง
แมงนูนก็หา
วันนี้ก็ทำงานมาก็เหนื่อย
<laughs>
มาหากินอีก
เขาเขียด
ส่องเขียดส่องแมงนูนอีก นี่นะครับเจอแล้วครับ
เจอแมงนูนแล้วครับ
ยังครับยังไม่จอดอีกยังไม่จอดอีก ไป
ดูครับ
ยัง
เขียดก็ส่องแมงนูนก็เอา ดูครับ
บนข้างบนก่อนนะครับ
อันนี้แมงนูนเล็กครับ
เอาเถอะครับอันไหนเอาได้เอาเถอะ
ดูครับเต็มเลยครับ โอ้แมงนูนเล็ก ฮาโนจะเอาไหม
เอาอ่ะ
หมดอะ
อร่อยดี
ดูครับ
ดูครับดูครับ ดูครับ เต็มเลยครับ ยอดเต็มเลย เต็มคาราเบลเลย
ดูครับเยอะเลยครับ
ไปละ บิน มันต้องเก็บละมันต้องเก็บละ เก็บมาได้เลย
หินเก็บอัน ดูหมด ดูครับ แมงนูน
มันต้องเก็บแล้วครับ
โอ้ตัวใหญ่บนวะนะ
เก็บตัวใหญ่ก่อน
มาเนี่ย
เก็บตัวใหญ่ก่อนวนนี่ เก็บ มีไฟไหมเนี่ย ถ้ามีไฟไหมเนี่ย ถ้ามีไฟนะมึงเสร็จกูหมดอ่ะมึงเฮ้ย
เก็บ
เอา ติดหัวกูยังมีเดี๋ยวเราตกกันน่ะ เทกันปะไม่ละกันน่ะ
ดูครับ
ฮะเอาวะนี่มาอันน่ะ จะไปเหลือไว้ทำไมครับพี่น้อง ของกินครับ ของอร่อยเนี่ยใส่อ่องนี่บ่ะ
เยอะเลยครับ
ใช้นี่หากำ
โอเค
มึงฝางมันจะมีบ่ะ ข้าใจต่อ หนึ่งมันค้าออกกัน
เจ้าแม่น
แม่นเลยครับ
โอ้ป้าเป็นมาเลยครับแก้มเลยนะเนาะ
เคลียร์ตาหมอนะ
โอเค ต้นนี้
พอได้ครับ
ได้อยู่ มาแล้วครับ
หน้ามันไปไหนหมดอะไรจี
เยอะนะนี่ก็มี นี่ก็มีนะครับ
รอบ้านมาได้นะ
นี่ครับ เก็บก่อน โอ้ยตกแล้ว ฟ้าก็ร้องเลย
ไหน
เต็มครับ โอ้ เย็นซึ่งปึ้ง
เนาะ
ปิดท้ายครับเต็มต้นเลยครับ
กินเต็มเลยครับ ต้นนี้ครับ ขนาดยอดเบาๆนะครับ โอ้โห ขนาดเต็มเลยนะครับ ยอดเล็กมันยังกินเลย
นู่นนี่
ยอมรับ เต็มเลยนะครับเต็มเลย
นู่นอีก เต็มเลยครับนู่น
ข้างบนอีกโอ้โห สุดๆครับต้นนี้ ยอมรับว่า
เต็มคาราเบล
ของเขาดีจริงๆ
ครับ ขับรถ27ครับ แมงจีนูนผมก็เอา
กบผมก็เอา
<laughs> นักล่ากับแก้มยามเย็น
ถ้าตอนนี้งูผมไม่เอาครับ ไม่ไหวครับงู
หรือว่าพาหนูเอาทุกอย่างเลยครับ ขอได้เป็นกับแก้ม โอเค เดี๋ยว รอดูผลงานครับ
นี่ครับ ผลประกอบการคืนนี้นะครับ ของช่างหนูครับ เต้นยับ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 เลย สุดยอดเลยครับนี่ครับแมงนูนนะครับ ของเซียนหนู อย่างนะครับแมงวันด้วยไหน นี่นะครับแมงวันหนึ่งตัวครับคืนนี้ ไม่ได้10 โลไม่เลิกครับ มาครับผลประกอบการครับ คืนนี้ ได้มาอีกแล้วได้สดๆร้อนๆก็ต้องคั่วแล้วครับ จาก พานหนูครับ จากเป็นพรานก็เป็นเชฟแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เรียบร้อยครับ อร่อยมากครับ
ตัวนี้ก็มีอีกแล้วครับ
สดตอนนี้ก็ถ้าพระหนูบอกไม่มีอีกแล้วครับ ฝนก็ลงครับโอ้โหสุดยอดเลย ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านได้ยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับ ยอมรับเลย แต่เขียดเรายังไม่ได้ทำนะครับแต่เราต้องเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคครับขอบคุณครับ